หลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับวัยเด็กและวัยรุ่นอายุ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ปี การนอนหลับอย่างมีคุณภาพและเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในวัยเด็กและวัยรุ่นเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนและซ่อมแซมส่วนต่างๆที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตอย่างสมวัยและมีพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกายและสมอง วัยเด็กและวัยรุ่นที่นอนน้อยเกินไปหรือมากเกินไปจะส่งผลเสียต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกาย อาทิมีผลต่อปริมาณฮอร์โมนสำหรับการเจริญเติบโตลดลง ทำให้ตัวเตี้ย สารสื่อประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน รวมถึงระบบประสาทและสติปัญญา ส่งผลให้สมาธิสั้น ซึมเศร้า ระดับเชาวน์ปัญญาลดลง ซึ่งเป็นช่วงสำคัญในการพัฒนาการ และส่งผลกระทบอย่างมากในอนาคต วัยเด็กและวัยรุ่นแต่ละช่วงอายุมีระยะเวลาความต้องการการนอนหลับที่แตกต่างกัน อายุ หนึ่งถึงสอง ปี ควรนอนเฉลี่ยวันละ สิบสอง ชั่วโมง อายุ สามถึงห้า ปี ช่วงอนุบาล ควรนอนเฉลี่ยวันละ สิบเอ็ด ชั่วโมง อายุ หกถึงสิบสาม ปี ช่วงประถม ควรนอนเฉลี่ยวันละ สิบ ชั่วโมง อายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี ช่วงมัธยม ควรนอนเฉลี่ยวันละ เก้า ชั่วโมง ในการนอนหลับแต่ละคืนจะเกิดวงจรการนอนหลับและการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาตามระบบของร่างกายขณะนอนหลับ เริ่มตั้งแต่ล้มตัวลงนอน หลับตื้น หลับลึก จนถึงช่วงหลับฝัน โดยในแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นาที เพื่อสุขอนามัยการนอนที่ดีในแต่ละคืนควรนอนให้ได้ สี่ถึงห้า รอบ การนอนหลับในวัยเด็กและวัยรุ่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ดี ทั้งทางร่างกายและสมอง จึงจำเป็นต้องปรับพฤติกรรมและชั่วโมงการนอนให้เหมาะสม ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอน ตามคำแนะนำหลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี มีดังนี้ หนึ่ง ตื่นเช้าออกไปรับแสงแดด และควรรับแสงแดดทั้งในตอนเช้าและตอนกลางวัน สอง ออกกำลังกายกลางแจ้ง สาม หลีกเลี่ยงอาหารที่มีคาเฟอีน เช่นน้ำอัดลม ช็อกโกแลต ชา กาแฟ สี่ ทานอาหารให้ตรงเวลา ห้า วางแผนนอนหลับกลางวันในเด็กที่อายุน้อยกว่า หก ปี หก ใส่ชุดนอนที่สบาย ห้องนอนควรมืด เย็น สงบ เจ็ด เข้านอนตรงเวลา แปด ไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนเข้านอน และหลีกเลี่ยงแสงสว่างตอนกลางคืน เก้า พยายามนอนและหลับให้ได้ด้วยตัวเอง สิบ นอนหลับในระยะเวลาที่เหมาะสมกับอายุ ประโยชน์ของการมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี หนึ่ง ช่วยในการเจริญเติบโต สอง เสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆ สาม ร่างกายได้พักผ่อน สี่ ควบคุมรอบเดือน ห้า พัฒนากล้ามเนื้อและกระดูก หก พัฒนาระบบความจำ การเรียนรู้สิ่งต่างๆ การควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน การควบคุมอารมณ์ และยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำ อยากให้ทุกคนมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี ดาวน์โหลดคู่มือการนอนหลับเพื่อสุขภาพที่ดี กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และสมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทย